หลายคนก็ยังเฝ้าติดตามในความสัมพันธ์ของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอยู่ หลังมีข่าวลือถึงการเลิกราและถูกเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเยอะมาก แม้ว่าฝ่ายชายจะออกมาโพสต์ชี้แจงว่าขอเวลาจัดการปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อน แต่โพสต์นั้นก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งทุกคนก็ยังรอฟังประเด็นเรื่องนี้จากปากของทั้งคู่อยู่ ล่าสุด มายด์ ลภัสลัล เพื่อนสนิทของใบเฟิร์นก็ได้ออกมาพูดถึงสภาพจิตใจในตอนนี้ของเพื่อนสนิทหลังเพิ่งได้เจอกันในงานวันเกิดของเฟิร์นผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมายได้บอกเอาไว้ว่าสภาพจิตใจพี่ใบเฟิร์นเท่าที่คุยกันก็โอเคดี หลังเจอข่าวดราม่าเรื่องความรัก เชื่อว่าเขาเป็นคนเก่งจิตใจแข็งแรงก็ได้ให้กำลังใจ ส่วนรายละเอียดข่าวก็รู้เท่าทุกคน ความจริงเป็นอย่างไร เพราะเวลาอยู่กับเพื่อนเขาไม่ค่อยเอาเรื่องเครียดหรือปัญหาอะไรมาระบายอยู่แล้ว ส่วนมากจะมีแต่ความสนุกสนานอย่างเดียว เรื่องข่าวก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองจะดีกว่า ส่วนตัวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายค่ะ มายพูดแบบนี้ทำเอาแอดมินใจไม่ดีเลยนะคะ หรือว่าข่าวลือที่ทั้งคู่เลิกรากันจะเป็นความจริง หรือถ้าคิดอีกมุมมองหนึ่ง ใบเฟิร์นกับนายอาจจะกำลังปรับความเข้าใจกันอยู่ก็เป็นได้นะคะ ประมาณว่าตอนนี้คู่นี้ก็มีให้เลือกอยู่สองทาง จับมือกันเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์ต่อ หรือเลือกที่จะยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามา คืนชีวิตให้กันและกัน ต่างคนก็ต่างเดินในเส้นทางของตัวเอง อย่างไรก็ตามค่ะ รอติดตามฟังจากปากของใบเฟิร์นและนายณภัทรเองดีกว่านะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ